พี่วัดนัด5 โมงตอนนี้ 5:30แล้ววัดยังไม่ลงมาเลย
อืม กู้กันกันมาเมื่อกี้
มาแล้วนี่ค่ะทุกคนกันแดดที่เรา
มาแล้วจ้า
แล้วทำไม
ใฝ่ฝัน
ไม่ไปริมแม่น้ำ
แม่น้ำไม่มีแม่น้ำค่ะบอสเราอยู่เชียงใหม่
ทำไมล่ะ ขายของเหอะต้องการทำมาหากิน
เอามาหนูขายแล้วเขาส่งกันเยอะ
790 2อันเอาไป420 วันนี้
เห็นไหม
เอาไอ้นี่ไปด้วยอีกอันหนึ่งชาเพราะไม่ได้แถมคิดตังค์สิ
แถมเหรอคะ อ๋อ
องค์กรเราไม่ได้ นะการกุศลคุณชาล็อตครับ
โอ้โห
คุณหนูดีจะนั่ง
เยอะ
ใช่ค่ะ
เป็นสักขีพยานทำงานไปเถอะจะดูพฤติกรรมเท่านั้นเราไม่มีอะไรนั่งตรงนี้
ขอโทษทุกคน
อนุญาตให้คน F680 เท่ากับ20มาเดี๋ยวผมชาล็อตจะพูดอะไรทุกคนเงียบให้ชาล็อตพูด เมื่อกี้เหมือนชาล็อตพูดอะไรค้างอยู่
หนูก็ลืมแล้วเหมือนกันค่ะ เสียงดังมากเลยบอสข้างหลังแต่
โทษไฟหรือใช้ 4G โจ
เข้าใจได้
ถ้าเหนียวเอามา
ไม่เหนียวถ้าเหนียวให้มาหยิกบอส
ด้วยนะ
จำได้ว่าเคยซื้อกล่องสุ่มที่ณวัฒน์แล้วก็ให้ลอตเตอรี่มาแต่ไม่ถูกเลย
ใช่แต่ก่อนถูกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้แบบเอาลอตเตอรี่ใช้ทุกวันวันนี้ก็ใช้ถ้าไม่ใช้ขอให้ฟ้าผ่าชาล็อตตายคาที่เดี๋ยวนี้เลย
นี่ค่ะหนูใช้แล้วค่ะทุกคน
ใช้จริงๆ
ใช้ค่ะเพราะว่าอยู่ในกองก็ต้องใช้เพราะว่าบอสบังคับ